You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการพอดแคสต์ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เพราะเป้าหมายของเราทุกคนคือการมีชีวิตที่ดี มาพัฒนาตัวเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับรายการ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ กับผมอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ หลายๆ คนในปัจจุบันครับหันมาให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น เลือกกินอาหารที่ดี เลือกที่จะออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็เหมาะสมกับตัวเอง หนึ่งในการออกกำลังกายที่เป็นที่ยอดฮิตของคนในปัจจุบันเลยก็คือการวิ่งครับ เพราะว่ามันคล่องตัว มีรองเท้าแค่คู่เดียวก็ออกไปวิ่งได้แล้ว ไม่ต้องรอใคร และที่สำคัญก็คือความท้าทายของนักวิ่งนี่แหละ เพราะว่าวิ่งไปมันก็เกิดอาการเมื่อยล้า เป้าหมายที่วางไว้ก็คือวิ่งให้ถึงเส้นชัย แต่หลายๆ คนครับมีเป้าหมายมากกว่านั้น นั่นก็คือการพิชิต sub one วันนี้เราจะมาดูว่า sub one มันคืออะไร และเราจะฝึกฝนตัวเองอย่างไร ให้ไปถึงเป้าหมาย sub one ให้ได้ แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราครับ ก็คืออาจารย์ต้น ดรชลชัย อานามนาถอาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลครับ สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับ
ครับผม
อันดับแรกเลยที่ต้องถาม
ครับ
sub one เนี่ยมันคืออะไร
ก็สักวันคือเราจะวิ่งยังไงให้ใน อ่า สิบ กิโลเนี่ยให้อยู่ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับอ่า
อ๋ออืมฮึ
ใช่ไหมครับ ซึ่ง สิบกิโลเนี่ย ถ้า ถ้าแต่ละ อ่า แต่ละท่านลองดูปุ๊บเราก็อาจจะมีความรู้สึก โอ้โห สิบ กิโล วิ่งให้ได้ หนึ่ง ชั่วโมง บางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ถ้ามันยังไม่เคยนะโอ้โหมัน
อืม
มันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราคิดดูดีๆนะฮะ มันก็คือ หนึ่ง กิโลก็วิ่งอยู่ประมาณ หก นาที ใช่ไหมไล่ไปนะนะ
อ๋อ
ก็จะไล่ไปงั้น
โดยประมาณ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ในเรื่องของประเภทนะครับ อ่า บางทีเราอาจจะ เอ่อ เคยได้ยิน อ่า sub two อีก อ่า sub two นี่อาจจะเป็นเรื่องของ
อา sub two
half marathon ก็คือ ยี่สิบเอ็ดกิโล
ครับ อือฮึ
นะครับ หรือว่า sub four อันนี้ก็เป็นเรื่องของมาราธอนละ
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือจะวิ่ง อ่า มาราธอนไม่เกิน สี่ ชั่วโมงนะครับไล่ไป
อืมเข้าใจแล้ว
แต่วันนี้เราจะมาเน้น sub one ครับ ก็ คือ
sub one
อ่าสิบกิโล
คำว่า one นี่ก็หมายถึง หนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ
หนึ่งชั่วโมงใช่แล้ว นั่นแหละครับ
สิบกิโลเมตรวิ่งให้ได้ หนึ่ง ชั่วโมง
ใช่อยู่ภายใน
ทำไมเป้าหมายนี้มันเป็นที่เซ็กซี่หรือว่านักวิ่งอยากที่จะทำให้ได้
เวลาที่คนวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ต้องการท้าทายตัวเอง ทำให้ตัวเองไม่เบื่อหน่ายฮะ <laughs> มาวิ่งทุกวัน เอ้ย ฉันก็ยังคงวิ่ง อ่า เจ็ดสิบ นาทีก็ เจ็ดสิบ นาที แปดสิบ
อา
นาทีก็ แปดสิบ นาที
ครับ
เออ พอวิ่งไปวิ่งมา เออ ฉันก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นนะครับ มันก็เลยอาจจะต้องมีเป้าหมายนิดนึง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เขาตั้งก็เลยพยายามให้คนส่วนใหญ่จะต้องเข้าถึงได้นะแตะต้องได้นะ
ครับ อาครับ
sub one นี่ก็น่าจะเป็นตัวที่คนแตะต้องถึงเข้าถึงได้ง่ายอืม
เข้าใจแล้ว แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่เราน่าจะขยับเป้าหมายของเราไปที่ sub one
อ่า โอเคครับ โอ้โห นี่เป็นคำถามที่ดีเลยครับอาจารย์ เพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วหลายท่านบางทีเราเริ่มต้นใหม่ๆแล้วเราไปตั้งที่มันเกินตัว คนที่จะเริ่มต้นที่ตั้งกำหนดเรื่องของ sub one เนี่ย ผมว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะ ก็ต้องฝึกมาแล้วอย่างน้อยครับ สามถึงสี่ เดือน นะครับไล่สามสิบสี่
อืม
เดือนนั่นคือสิ่งแรกนะครับอย่างที่สองก็คือต้องวิ่งครบระยะละสิบกิโล
ครับ
ถามว่ายังไม่เคยวิ่งครบระยะเลยสิบกิโลอยู่ดีเราจะมาวิ่งสิบกิโลให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ ก็คงไม่ได้นะ
อ่าใช่มันต้องมีอย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ละร่างกายเราเรารู้แล้วนะฮะว่าโอ้อย่างน้อยมันมีประสบการณ์ละโอ้เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงร่างกายมีสภาพรับได้ขนาดไหนเนี่ยเราจะรู้ละคราวนี้เราก็จะต่อยอดได้ง่ายขึ้น
อือฮึ อือฮึ
ฝึกซ้อมได้ง่ายขึ้นนะครับวางแผนได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ อาจารย์ต้นครับ ถ้าสมมุติว่าเราฝึกฝนตัวเองมาระยะหนึ่งเราได้
ครับ
สิบ กิโลแล้วแน่นอน
ครับ
แล้วเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะพิชิต sub one ให้ได้
ครับผม
ต้องฝึกตัวเองยังไงครับเนี่ย?
วันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆเลยครับห้าวิธีนะครับก็จะช่วยทำให้เราเข้าถึง
ครับ
sub one ได้ง่ายขึ้นหรือเป็นช่องทางลัดนะครับวิธีแรกเลยนะครับก็คงเป็นเรื่องของรูปแบบการฝึก
ครับ ครับ
เวลาที่เราวิ่งกันเนี่ยส่วนใหญ่บางท่านเนี่ยเคยชินนะว่าเอ้ยถ้าเราวิ่งสิบกิโลเราก็ซ้อมเนี่ยแบบเดิมๆไล่ไปวิ่งยังไงก็วิ่งเหมือนเดิมฮะ
อือฮึ อ้าว
เราวิ่ง speed เท่านี้คงที่ระยะทางเท่านี้เราก็จะวิ่งแบบนั้นนะครับ
มันไม่ดียังไงอะครับ?
มันไม่ใช่ไม่ดีหมดครับแต่มันมันมีวิธีที่ดีกว่านั้นอ่าหรือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราไปถึงเส้นชัยเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
อือฮึ อ๋อ มีดีกว่านั้น อ๋อ ผมก็นึกว่า เออ ฝึกวิ่งไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวมัน เวลามันก็คงจะดีขึ้นเอง หรือว่าร่างกายของเราก็คงจะ
อ่าใช่ครับ
ส แข็งแรงมากขึ้นเอง
อ่าจริงเลยครับอันนั้นก็คือหนึ่งในวิธีครับจริงๆมันมีมันมีอยู่ในหนึ่งในวิธีนั้นก็เขาเรียกว่า
อ๋อ ครับ อือฮึ
long slow long slow นี่คือ
อ๋อ
เราวิ่งให้มันสม่ำเสมอเน้นความบ่อยความนานไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆ
ครับ อ๋อ Long Slow
อ่า long slow ก็คือเน้นให้ยาววิ่งไปเรื่อยๆนะครับนะ
อ๋อครับ อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นวิธีพื้นฐานเลยครับ
ครับ
นะครับออกกำลังกายทุกอย่างนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นตัวเนี้ยนะครับปูพื้นฐานเลยให้ระบบร่างกายคุ้นเคยระบบหัวใจคุ้นเคยสภาพจิตใจเราคุ้นเคยกับการที่ต้องต่อเนื่องนานๆนะบางคนมีความรู้สึกวิ่งแป๊บเดียวเนี่ยโอ้ฉันเบื่อละโอ้ยังต้องมาวิ่งอยู่งี้อีกนะมันก็จะฝึกหมดทุกอย่างเลยครับทั้งร่างกายจิตใจเตรียมความพร้อมของร่างกาย
อือฮึ อือฮึ <chuckles> ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ อือฮึครับ
รวมถึงในเรื่องของตัวระบบพลังงานอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยอันนี้จะเป็นตัวพื้นฐานครับ
ครับ ครับการฝึกแบบเนี้ยต้องใช้เวลานานสักเท่าไรในแต่ละครั้ง แล้วก็ฝึกกันบ่อยขนาดไหน?
อ่าก็ถ้าเป็นเรื่องของตัว long slow นะครับส่วนใหญ่ก็จะเกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นมานะครับแล้วก็จะต่อเนื่องไม่เกินสองชั่วโมงครึ่ง
อ๋อครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของรูปแบบวิธีการหรือว่ากิจกรรมที่เราจะวิ่งอย่างถ้าเราบอกว่าเราวิ่งสิบกิโลเนี่ยคือจริงๆสิบกิโลก็ส่วนใหญ่จะไม่เกินสองชั่วโมงแล้วเอาคนใหม่ๆเลยก็ชั่วโมงกว่านะครับไล่ไปเพราะงั้นตรงนี้เราก็อาจจะต้องวางแผนการฝึกตัวนี้ครับก็ให้มีเรื่องของความยาวตรงนี้อยู่ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งให้ต่อเนื่องได้
ครับ อืม อือฮึ อืม ครับ
นะครับความบ่อยครับอย่างน้อยก็คือประมาณสักสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับให้มีการพักเว้นด้วยเว้นพักด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้
อือฮึ
long slow ปุ๊บฉันมาทุกวันฉันก็
<chuckles>
long slow ทุกวันเลย <laughs> นะครับไล่ไปซึ่งพอไปนานๆมันก็เหมือนร่างกายเราคุ้นชินนะครับแทนที่มันจะมีการกระตุ้นหรือมีการปรับเปลี่ยนตัวเองฮะให้เจออะไรใหม่ๆหรือเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆ
<chuckles> อือฮึ
มันก็จะเคยชินแต่เรื่องเดิมๆนะครับอันนี้นะครับเพราะงั้นก็อาจจะมีสักประมาณสองครั้งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ให้ให้ปรับในเรื่องตัวพวกนี้นะครับ
ครับ
อันต่อไปคือในเรื่องของตัวความหนักที่ใช้นะครับ long slow เนี่ยเนื่องจากว่าเราเน้นเรื่องของความนานระยะทางใช่ไหมครับเพราะงั้นแน่นอนครับความเหนื่อยความหนักมันจะไม่เท่ากับอันอื่นละอันนี้ก็อาจจะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆของเราเนี่ยคือประมาณไหนนะครับถ้าบอกว่าเรื่องของตัวเปอร์เซ็นต์เลยก็อยู่ประมาณนี้ครับ
อาครับ อือฮึ
หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กลางๆนะครับหรืออ่าหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของอะไรครับ?
ของไอตัวชีพจรเรานะครับจากที่สูงสุดของเรานะครับหรือบางท่านบอกว่าเฮ้ยมันโหเข้าใจยากนะ
อือฮึ ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็ให้นึกงี้ครับว่าเวลาที่เราวิ่งเรายังสามารถพูดคุยได้นะการคุยนี่ก็อาจจะไม่ถึงกับเป็นประโยคนะครับบางทีอาจจะตอบรับกันได้แต่คุยกันไม่ได้ตลอดทาง
อืม
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้
นั่นเป็นเทคนิคแรก
อ่าเป็นเทคนิคแรกครับ
ครับ
คราวนี้เทคนิคที่สองครับอันนี้ส่วนใหญ่ทุกท่านมักจะคุ้นเคยกับอันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า interval ครับ
อ๋อ
นะครับซึ่ง interval เนี่ยก็คือถ้าเราได้ดูอ่ะมันก็คือมีการหนักสลับเบาหรือเร็วสลับช้านะครับ
อืมเป็นช่วง ๆ
ใช่เป็นช่วงๆครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยทำให้อย่าง
ครับ
long slow เนี่ยเราจะคงที่อยู่กับที่ใช่ไหมครับซึ่งบางครั้งเราอาจจะเสียเวลาแทนที่ร่างกายเรามีการพัฒนาได้ดีกว่านั้นเราก็เอาวิธีนี้เข้ามา
ครับ อือฮึ
แต่เราอยู่ดีเราจะไปวิ่งเร็วต่อเนื่องเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็ให้คุ้นเคยก่อนนะครับมีเร็วขึ้นสักพักหนึ่งสลับให้เบาลงมา
อือฮึ ครับ
เร็วขึ้นสลับเบาลงมาให้ร่างกายค่อยๆคุ้นเคย
อืม อือฮึ
ซึ่งเราก็อาจจะเริ่มจากวิ่งที่เร็วสักสามสิบวิหกสิบวิแล้วก็มาสลับลดลงมาสามสิบวิหกสิบวิที่เบาลงมาแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นครับหลังจากนั้นก็เป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาที
อือฮึ ครับ
ก็ไล่สลับหนักเบาลงมานะครับเพื่อให้ร่างกายเกิดความคุ้นชินว่าโอ้ยเราต้องหัวใจต้องทำงานหนักแบบนี้นะกล้ามเนื้อต้องมีความล้ามีความเหนื่อยขนาดนี้นะหลังจากนั้นก็ค่อยๆยืดเวลาไปนะครับ
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ
ซึ่งวิธีนี้ก็ต้องจะคล้ายๆกันครับสัปดาห์หนึ่งเราก็อาจจะมีสักครั้งถึงสองครั้งนะครับไล่แล้วก็อย่าไปใจร้อนครับบางท่านบอกว่าหนักสลับเบามามาถึงหนักปุ๊บเลยครับห้านาทีฮะ
อือฮึ โอ้
เราค่อยๆเริ่มก่อนมันก็เหมือนกันนะครับเรื่องของเวลาฮะเราก็ค่อยๆจากสามสิบวิก็ได้หนึ่งนาทีก็ได้นะฮะสักปุ๊บแล้วก็มาเบา
ครับ อือฮึ ครับ
ส่วนการเบาหลายท่านบางทีเอ้ยยังไงคือเบาฮะ
นั่นน่ะสิ
เราก็ให้ใช้อย่างนี้ครับถ้าแบบช่วงแรกๆร่างกายเรายังไม่ได้ฟิตมาก
ครับ
เราอาจจะใช้ในเรื่องการเดินฮะวิ่งมาปุ๊บให้เบาลงอ่ะให้ใช้เดินเลยพออีกสักพักหนึ่งก็เวลาเท่าเดิมนะครับผมใช้วิ่งแต่คราวนี้ผมจ็อกนะมันก็จะมีความเบาลงแต่ระดับที่ร่างกายเราค่อยๆพัฒนาขึ้นปรับตัวขึ้นละ
อืม ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
หรือถ้าดูในแง่ของตัวหัวใจนะครับก็ไอตอนช่วงที่หนักเนี่ยก็อาจจะให้ขึ้นสูงนิดนึงครับให้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ให้แบบเหนื่อย
ครับ
เหนื่อยอันนี้อาจจะอย่างถ้าพูดคุยก็คือถ้าเพื่อนถามมาก็อาจต้องเว้นระยะนิดนึงแล้วค่อยตอบ
อ๋อ เพราะต้องหายใจ
นะหรือใช่หรือไม่บางทีอาจจะต้องย้อนกลับไปเมื่อกี้ถามอะไรนะไม่ได้ยินแล้วนะครับเริ่มอาจจะต้องเป็นแบบนั้น
<chuckles> อ๋อเริ่มหูอื้อ <chuckles>
อ่าใช่ฮะก็ก็ประมาณนั้น
ครับ ครับ
ส่วนในตัวความเบาเนี่ยต้องให้รู้สึกว่าเบากว่าตอนไอ้ที่เราวิ่ง long slow นะครับให้รู้สึกว่าเหมือนจะแทบใกล้เคียงกับปกติหรือว่าช่วงที่เราวิ่ง
อือฮึ ครับ อือฮึ
warm อะไรเงี้ยลักษณะพวกนั้นนะครับ
ครับ ก็จะมี Long Slow เนาะ แล้วก็จะมีเป็น
อ่า interval
Interval
ใช่แล้วครับ
ครับวิ่งสลับหนักเบา
ใช่ครับ
ส หนักเบา
อ่า
แล้ว แล้วมีเทคนิค
คราวนี้
มีวิธีอื่นอีกไหมครับเนี่ย?
มีวิธีที่สามครับ
อ๋อ ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของตัว tempo แล้วนะครับ
ครับ
tempo ก็ถ้าง่ายๆถ้าเราดูก็คือมันต้องรักษาจังหวะนะรักษาจังหวะรักษา speed อ่า
อ๋อ Tempo ครับอืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็จะคล้ายกับเอาสองอย่างเข้ามารวมกันครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเรายืดเวลาของ interval แทนที่เราจะบอก interval หนักสลับเบาเร็วสลับช้าเรายืดเวลาให้ต่อเนื่องนะครับแต่ไม่ต่อเนื่องยาวเท่า
อืม อืม
long slow
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นการที่พัฒนาเรื่องของความเมื่อยล้าความเคยชินต่อความเมื่อยซึ่งเวลาที่เราวิ่งแล้วเราต้องการทำความเร็วหรือว่าเราวิ่งเร็วแล้วต้องการให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะได้สามารถคุมได้
อือฮึ อือฮึ ครับ
แต่สังเกตให้ดีครับอันนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องผ่านสองอันแรกมาเพราะถ้างั้นเราจะไม่สามารถที่จะรักษา
อ๋อ
ความเร็วต่อเนื่องให้ได้นานใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งจะมีความหนักกว่า
ครับ
ส่วนความหนักก็จะใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่ที่เป็น
ครับ
interval ของเราครับ
อือฮึ
ที่ช่วงที่หนักมากเลยไอ้ตรงนั้น
ครับ
แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องพยายามคุมอย่างนั้นไปให้ได้ช่วงแรกๆก็แนะนำเป็น
โอ้โฮ
ยี่สิบ ยี่สิบห้า ก่อนครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆเพิ่มครับ เพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกครับ ถ้าเรามีเป้าหมายว่าต้องเป็น sub one นะ เราก็ต้องพยายามให้ต่อเนื่องให้ได้ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ที่คุมไปนะครับ
อืม ครับ อาจารย์ต้นครับ ในการฝึกวิ่งแบบ
ครับ
Tempo Run เนี่ยครับมันต้องฝึกกันบ่อยขนาดไหน
ครับ Tempo Run
สัปดาห์หนึ่งควรจะทำสักกี่ครั้ง
อ่าตัว Tempo Run เนี่ยอาจจะสักประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ถ้าเรามีสลับกับ Interval อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะค่อนข้างมีความเข้มข้นสูง ตัวสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนี่ยของเราก็ขึ้นอยู่กับตัวประสบการณ์ความพร้อมของเราด้วยนะครับตอนแรกๆก็อาจจะเริ่มจากแค่
อือฮึ
ยี่สิบ พอไปเริ่มขยับนานขึ้นนานขึ้น เราก็ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นนะครับซึ่งอันนี้จะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูง
อือฮึ ครับถ้างั้นในหนึ่ง
ครับผม
สัปดาห์ก็อาจจะมีทั้งเป็นส่วนผสมระหว่าง Interval แล้วก็มีเป็น
ใช่ครับ อ่า
Tempo ด้วย
แล้วก็มี long slow ด้วยอ่านะ
อ๋อ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบจาก หนึ่งแล้วไป
มา
สอง แล้วไป สามแบบนั้นโอเค
อ่าไม่ใช่ครับครับ
เข้าใจแล้วครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใส่อัตราส่วนครับ อย่างเช่น long slow เนี่ยช่วงแรกๆอาจจะต้องเน้นเป็น
อือฮึ
long slow ก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยๆมีเรื่องของ interval นะหลังจากนั้นก็ค่อยๆมีเรื่องของ
อืม
tempo ก็อาจจะลด long slow ลงไปนิดนึงจากที่ หนึ่งถึงสอง วันก็เหลือแค่ หนึ่ง วันอะไรเงี้ยก็มีการสลับปรับเปลี่ยนครับ
อืมเข้าใจแล้ว ครับ
เทคนิคต่อไปก็คือเราอาจต้องฝึกกล้ามกล้ามเนื้อที่ช่วยในเรื่องการส่งเสริมการวิ่ง
อา
หรือว่าป้องกันเรื่องการบาดเจ็บครับเพราะว่าพอเราวิ่งนานเรามีการทำงานที่ต่อเนื่องในลักษณะที่เดิมๆนานๆเนี่ยบางทีความพร้อมของร่างกายหรือว่ามีการตอกย้ำอะไรพวกนี้มันอาจจะก่อให้เกิดการความเสี่ยงต่อเรื่องการเกิดการบาดเจ็บได้
ครับ อือฮึ อาครับ
เพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมกล้ามเนื้อครับเอ๊ะทำไมฉัน
ก็ต้องขา
อ่าใช่ไหม
ให้ผมเดาต้องเป็นขาแน่นอน
อ่าแน่นอนครับขาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องของแกนลำตัวครับ
ย อา ยังไงครับเนี่ย?
แกนแกนลำตัวคือหน้าท้องหลังสะโพกเนี่ยอันนี้เขาถือว่าเวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรแล้วแต่ปุ๊บอันนี้เราถือว่าเป็นตัวหลักเลย
อ๋อ อืม
ถ้าถามว่าบางทีจะได้บอกว่าเอ้ยขาแข็งแรงแต่เราไม่สามารถจะคุมลำตัวเราได้โอ้โหลำตัวเราส่ายเลยลำตัวเราคุมไม่ได้ละขาต่อให้แข็งแรงไงมันก็ไม่สามารถที่จะไปได้เลยมันต้องใช้พละงานที่มากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะงั้นตัวเนี้ยเราอาจต้องมาเริ่มจากแกนลำตัวครับ
ครับ อือฮึ
ซึ่งแกนลำตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของส่งเสริมเรื่องการวิ่งอาจารย์เต้
อืม
มันไปรวมถึงเรื่องการหายใจด้วยเราลองสังเกตว่าบางทีเราหายใจปกติเนี่ยโอเคมันแค่แค่ใช้กล้ามเนื้อปกติได้แต่พอเราเริ่มเหนื่อยเรามีกิจกรรมอะไรที่หนักขึ้นมันกลายว่ามันต้องใช้ช่วยหมดเลยครับบริเวณชายโครงบริเวณช่องท้องอะไรต่างๆพวกนี้ต้องมาช่วยเรื่องการหายใจ
ครับ
support เรื่องการหายใจให้มากขึ้น
ครับ
เพราะงั้นตัวพวกนี้เราก็เลยต้องมาฝึกเรื่องแกนลำตัวแกนลำตัวเนี่ยหลายท่านก็บอกว่าเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้แกนลำตัวแข็งแรงจริงๆแล้วเราก็พยายามให้สอดคล้องกับเรื่องการวิ่งครับอย่างการวิ่งของเราเรื่องของการยกเข่าใช่ไหมครับอย่างเราบอกว่าง่ายๆเลยอย่างแกนลำตัวปุ๊บเราก็อาจจะยืนทรงตัวด้วยขาข้างเดียวยกเข่าขึ้นมาทีละข้าง
อืมทำยังไงครับ? อืม
ดึงเข้ามาพับหาตัวเหมือนกับเวลาที่เราวิ่งแต่เราเน้นให้ช้าลงเน้นให้มีการทำงานของแกนลำตัวแล้วก็มีการออกแรงของตัวขาอันนี้ก็เรื่องของแกนลำตัวแล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
หรือในตัวหลังนะครับถามว่าเราเราได้ไหมเราก็พยายามยืดอกนะบีบสะบักนะไล่อันนี้ก็คือคุมละเวลาที่เราวิ่งก็ต้องตัวตรงๆตัวไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาต้องคุมได้เพราะงั้นมันก็จะคุมลักษณะพวกนี้ละเราอาจเพิ่มเติมไปในเรื่องการหายใจครับบางท่านเนี่ยเวลาที่เราวิ่งหรือว่าเราออกแรงส่วนใหญ่แล้วเราก็อาจจะต้องมีการขมิบหน้าท้องหรือเขม่าหน้าท้องอย่าได้เลย
อือฮึ ครับ อือฮึ อา
สังเกตไหมเวลาที่นั่งรถแล้วแบบขึ้นเนิน เราจะเสียววูบนะเราเหมือนกับเรากระแมวหน้าท้องหรือผมจะแกล้งชกเนี่ยชกหน้าท้องเนี่ยปุ๊บเฮ้ยเราจะเฮ้ย
อาครับ <chuckles> อะฮะ ต้องเกร็งอาใช่ไหม?
กันทันอ่าทันทีเพราะงั้นเองพวกนี้เราก็ต้องฝึกครับฝึกว่าเวลาที่เราวิ่งเราก็ต้องคุมลักษณะแบบนั้นให้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็มาต่อเติมครับที่อาจารย์เต้บอกว่าขาสะโพกนะ
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
และอย่างขากับสะโพกเนี่ยถ้าเราไล่เทียบครับจริงอยู่เราเหมือนเราเคลื่อนที่ด้วยขา
ครับ
แต่โดยหลักอะตัวสะโพกมันใหญ่กว่าเพราะงั้นมันก็อาจจะต้องให้สะโพกเป็นตัวหลักแล้วก็ส่งเสริมมาที่ขานะครับไล่ก็ต้องทั้งขาทั้งสะโพก
อือฮึ ครับ
ไล่มานะครับ
ครับ ๆ
รวมถึงส่วนบนด้วยครับบางท่านบอกว่าวิ่งเราก็ไปบอกโอ้ยแค่แค่ขาแต่จริงๆแล้วเราต้องประคองตัวด้วยการแกว่งแขนทรงตัว
อือฮึ ครับ อือฮึ
ซึ่งเราก็ต้องมาเล่นบริหารส่วนของอกด้วยหลังด้วยแขนด้วยนะครับเพราะหลายท่านบอกว่าถ้าเราวิ่งเงี้ยนานๆถ้าเราไม่คุ้นเคยเลยโอ้งอแขนนานๆโอ้ไม่ไหวแล้วพองอไปนานๆโอ้โหเมื่อยแขนมากแล้ว
อือฮึ <chuckles> อะฮะ
เราก็ไปเราก็ไปไม่ได้แล้วแขนเราก็จะเริ่มตกแล้วตัวเราก็เริ่มจับไม่ได้แล้วไปแล้วเริ่มนั่นแล้วนะครับเพราะงั้นอันนี้คืออ่าเป็นขั้นตอนที่สองครับที่เราอาจจะต้องจัดสรรโปรแกรมให้มีฝึกกล้ามเนื้อด้วย
ครับ อือฮึ แล้วเราจะจัดสรรยังไงในเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อ เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเราก็วาง
ครับ
วางตารางมาแล้วเราจะวิ่งเท่านั้นวัน
อ่าใช่แล้วเราวิ่ง
เท่านี้วัน มันสามารถจะฝึกกล้ามเนื้อไปในขณะที่วิ่งด้วยเลย หรือว่าต้องทำแยกต่างหาก
อ่าโอเคครับคำถามที่ดีมากเลยครับอาจารย์เพราะจริงๆแล้วหลายท่านเนี่ยอันเนี้ยอ่าหลายท่านที่บางท่านที่นักวิ่งที่ไม่ค่อยเล่นฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยสิ่งแรกเลย
อืม ครับ
ฉันก็ซ้อมวิ่งอยู่แล้วมันก็น่าจะแข็งแรงพออยู่แล้วกับสิ่งที่สองโอ้ยถ้าฉันมาเล่นไอ้พวกนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาซ้อมวิ่งฉันน้อยลง
อือฮึ ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าเราดูในแต่ละโปรแกรมครับในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีวันเบาๆวันไหนวันที่ยาวหน่อยใช้เวลามากเราก็อาจจะเพิ่มเติมในวันที่เราเบาๆก็ได้ครับ
อืม
นะก็มีเพิ่มเติมตัวกล้ามเนื้อนี้ไปนะครับไล่ไปหรือวันไหนที่เรารู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยเอื้ออยากจะพักร่างกาย
<chuckles>
พักร่างกายด้วยการวิ่งแล้วก็มาฝึกในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อไปนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็จะมีการสลับประสานที่
อืม
ลงตัวแล้วครับเทคนิคที่สามครับอันนี้ก็จะเป็น cross training นะครับ cross training cross นี่ก็คือการ
Cross Training โอเค Cross
ข้ามผสมใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ข้ามผสมแต่เรายังคงยึดว่าเราเน้นในเรื่องของหัวใจเน้นเรื่องของระบบแอโรบิกเน้นเรื่องของการวิ่งจริงๆมันมีที่ไปที่มาครับเป็นเรื่องของอ่าพวกนักไตรกีฬา
อืม ครับ ครับ
ที่เราเห็นนะครับพวกนี้เขาจะมีทั้งว่ายน้ำจักรยานวิ่งแล้วเขาก็ต้องซ้อมที่ผสมผสานกัน
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันก็เลยทำให้การบาดเจ็บอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะลดน้อยมากเลยเขาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่กับการวิ่งถ้าเราซ้ำมากๆเนี่ยบางทีอาจจะก่อให้เกิดเรื่องการบาดเจ็บได้มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืม อ๋อบาดเจ็บในกล้าม ในกล้ามเนื้อชุดที่ใช้สำหรับการทำ
ใช่ครับ ที่เป็น โอเวอร์ที่เราใช้มากเกินไปนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไล่ย้ำนะครับงั้นตัวนี้เขาก็เลยเอาหลักการนี้เอาเข้ามากับในกลุ่มของนักวิ่งหรือนักกีฬาหลายๆอย่างที่ใช้กล้ามเนื้อเดิมๆนานๆนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
แทนที่ผมจะวิ่งอย่างเดียวผมก็เปลี่ยนกิจกรรมนะครับเป็นเรื่องของจักรยาน
อือฮึ
ได้อยู่ว่ายน้ำแม้กระทั่งว่ายน้ำก็ยังได้ก็ยังถือว่าได้แม้กระทั่งว่าวันนี้ปุ๊บโอ้โหเราไม่ไอ้นั่นเลยเราไม่อยากไปไหนปุ๊บอยู่ที่บ้านแล้วก็ใช้เรื่องของการกระโดดเชือกเข้ามา
ครับ อืม อือฮึ
ซึ่งพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนแล้วครับในเรื่องของตัวกล้ามเนื้อซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้ไปเติมเต็มครับผมใช้คำว่าเติมเต็มเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราวิ่งเนี่ยเราก็เอากล้ามเนื้อเติมเดิมๆหรือว่าบางบางตัวมัดกล้ามเนื้อเราอาจจะไม่คุ้นเคยหรือยังไม่พร้อมมันก็เลยยังไม่ได้ใช้สักทีแต่พอเราไปเติมเต็มเรื่องการออกกำลังกายที่ลักษณะพวกนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อเราทำงานได้ดีขึ้นไปช่วยผสมผสาน
ครับ อืม
support ในเรื่องการวิ่งเราได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อาจารย์ต้นมีวิธีในการที่จะช่วยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมในการเลือกกิจกรรมหรือว่ากีฬาที่จะมาผสมเข้ามาเป็น
ครับ
cross training ของนักวิ่งแต่ละคนได้ไหมครับ
อาได้เลยครับ อา สิ่งแรกเลยครับ ปกติวันนี้ผมวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมง
อืม
ผมก็อาจสลับงี้ครับ ผมก็ใช้เรื่องการจักรยานนะครับ
ครับ
ยี่สิบ นาทีนะครับ
แต่มันก็ใช้ขาเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ
อา ถูกเลยครับอาจารย์ ใช้ขาเหมือนกัน แต่ลักษณะการทำงานจะไม่เหมือนกัน
อา ยังไงครับ
อาอ่า อย่างเงี้ย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวิ่งเนี่ยมันมีเรื่องแรงกระแทก อา มีแรง แรงกระแทกนะครับแต่จักรยานปุ๊บเราจะพักเรื่องแรงกระแทกแล้ว
อ๋อ ครับ อืม
เรามีการเติมเต็มแล้วมีการงอเข่าเหยียดขานะครับไล่
ครับ
เพราะงั้น เพราะงั้นมันก็จะปรับเปลี่ยนไปแล้ว อ่า เรื่องของการทำงานของหัวใจยังคงอยู่ครับ ยังเน้นกระตุ้นหัวใจ แต่พอเราไปนั่งขี่จักรยานปุ๊บแล้ว
อืม
แทนที่ปกติเรา โอ้โฮ เราต้องมีแกว่งแขนด้วย โอ้โฮ หัวใจเราทำงานเต็มที่เลย ในระดับงานที่เท่ากันนะครับ แต่พอไปจักรยานปุ๊บมันลดลงมาครึ่งแล้ว เพราะน้ำหนักเราเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้ว
อืม
เรานั่งบนจักรยานก็มีการพัก
อืม
แต่หัวใจก็ยังคงมีทำงานอยู่ กล้ามเนื้อบางมุมที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนมีเพิ่มเติมนะครับพอเวลามาวิ่งมันก็จะส่งเสริมได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็มาสลับด้วยการ อ่า ว่ายน้ำ อ่า ไล่จักรยานปุ๊บผมมาว่ายน้ำ
อาว่ายน้ำ ครับ
ว่ายน้ำก็แล้วแต่ว่าเราจะว่ายท่าอะไร แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะว่ายท่าฟรีสไตล์ใช่ไหมครับ ก็มีเรื่องของการเหยียดสะโพกเตะขาไล่ไปนะฮะ ฝึกเรื่องแกนลำตัว ในน้ำเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างนะครับ มีทั้งเรื่องของแรงดัน มีทั้งในเรื่องของการลอยตัว มีทั้งลดในเรื่องแรงกระแทก การระบายความร้อนที่ดี มันก็เหมือนกับเราได้พักกล้ามเนื้อ ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงอยู่
อืม
อ่า น้ำให้มีการนวด มีแรงดัน อ่า ให้มีการไหลเวียนของเลือดอะไรต่างๆได้ดีขึ้นใช่ไหมฮะเพราะงั้นตรงนี้มันก็ไปช่วยส่งเสริมแล้วนะครับ
ครับ อาจารย์ครับพออาจารย์พูดถึงว่าต้องเลือกหลาย
ครับ
ๆ ชนิดกีฬาหรือหลาย
ครับ
ๆ กิจกรรมเนี่ย อาจารย์ต้องทำในวันเดียวให้ครบเลยหรือเปล่า วิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปปั่นจักรยาน แล้วเดี๋ยวไปลงไปว่ายน้ำ
อา อา โอเคครับ ไอ้นั่นคือใน ในลักษณะของกิจกรรมที่เราต้องการวันนั้นเราต้องการระยะยาว อย่างเช่นว่าวันนี้เราโปรแกรมเราอาจจะต้อง
อือฮึ
โอ้โฮ เกินชั่วโมงขึ้นไปหรืออะไรต่างๆที่นาน
อือฮึ
วันนั้นบังเอิญมันเป็นโปร โปรแกรมที่สั้นๆ ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับพวกนี้เราสามารถกิจกรรมตัวเดียวก็ได้ครับ
อือฮึ
อย่างวันนี้ผมเปลี่ยนเลยเป็นจักรยาน ผมก็ใช้จักรยานอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแต่ลักษณะของการทำงานหัวใจยังคงเหมือนเดิม
อ๋อ
มีการกระตุ้นเติมเหมือนเดิม แค่เราพักกล้ามเนื้อที่เราต้องใช้เรื่องการวิ่ง
อืม
ต่างๆ อาหารเนี่ยครับนะครับ ตัวเนี้ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยบางที
สำคัญเลยเนาะ <chuckles>
ใช่อาจจะเป็นพระเอกที่แบบแอบแอบซ่อนอยู่นะฮะ
อา มัน
บางครั้งที่เราบอกว่าโอ้ศักยภาพเราดีเราไม่ค่อยบาดเจ็บเราวิ่งแล้วโอ้ได้ตามเป้าหมายอะไรบางทีมันมาจากเรื่องของอาหารด้วยนะครับ
อือฮึ เออมันสำคัญยังไงอะครับ?
อาหารนี่ก็หลักๆก็มีอยู่สองอย่างใช่ไหมครับอันแรกก็คืออ่าช่วยอะไรครับให้พลังงานอ่า
อืม อา ให้พลังงานชัดเจน
อ่าให้พลังงานนะครับให้ให้พลังงานให้อะไรต่างๆพวกนี้อันที่สองก็คืออ่าสามารถที่ช่วยซ่อมแซมเพราะงั้นตัวพวกนี้ครับจริงๆแล้วเวลาให้พลังงานเนี่ยเวลาเราวิ่งเราต้องใช้แรงเยอะใช้กำลังเยอะเพราะงั้นพวกนี้ก็ต้องเข้าไปทานเพื่อชดเชยหรือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมครับอย่างตอนเช้าเราจะวิ่งเงี้ยบางทีถ้าเราไม่มีการเตรียมความพร้อมเลย
อา อืม อือฮึ อือฮึ
มันก็ไม่มีเชื้อเพลิงที่จะเอาไปใช้ได้เหมือนกันที่
อา ครับ
ต่อเนื่องยาวๆนะครับซึ่งมันก็อาจจะไปดึงในส่วนบางอย่างของเราพวกกล้ามเนื้ออะไรมาใช้ต่างๆซึ่งเราไม่อยากให้กล้ามเนื้อเราน้อยลงอยู่แล้วนะครับลักษณะพวกนี้นะครับ
ครับ ๆ อือฮึ ครับ คำถามที่หลาย ๆ คนคงจะมีอยู่ในใจเลย ก็คือจะกินตอนไหน กินก่อน กินหลัง หรือว่ากินในระหว่างที่ออก ออกกำลังกาย
อ่ามันควรต้องมีทั้งสามอย่างนะครับอาจารย์
อ้าว เหรอครับ <chuckles> อ้าวเหรอครับ
มันควรต้องมีทั้งสามอย่างเลยเออควรต้องมีทั้งสามอย่างเลยขึ้นอยู่กับตัวกิจกรรมอย่างลักษณะของวิ่งสิบกิโลเนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะ
โอเค
อ่า ใน ในระหว่างเราอาจจะมองข้ามได้นะครับแต่ก่อนกับหลังเนี่ยยังไงก็ต้องมีครับ
อือฮึ อืม
ก่อนเนี่ยเราก็โดยทั่วไปครับ สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราเลือกทาน
อาจารย์ต้นครับก่อนวิ่งเนี่ยควรจะเลือกกินอาหารประเภทไหนอะครับ?
ครับ ก็ อ่า ถ้าโดยหลักก็ต้องเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ โดยเฉพาะต้องตัวที่ย่อยแล้วก็สามารถเอามาดูดซึมได้เร็วหรือว่าใช้ได้เร็วเลย
อา
ส่วนใหญ่เราก็มักจะนิยมก็คืออะไรครับ กล้วยหอม เพราะส่วนใหญ่บ้านเรานี่เยอะอยู่แล้ว
อือฮึ อืมหาง่าย
นะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ
ครับ
ขนมปังถ้าทานในตอนเช้าก่อนออกกำลังกายเนี่ยเราก็คงไม่ต้องเป็นเน้นสุขภาพมาก เพราะบางท่านบอกว่าเน้นโฮลวีตใช่ไหม โอ้นั่นเดี๋ยวจะผ่านขั้นตอนเยอะอีก
<chuckles>
แล้วก็เป็นขนมปังปกติเลยก็ได้ครับไล่
อ๋อ ขนมปังขาว
อ่าใช่ ขนมปังขาวได้เลยนะครับก็ไล่ได้เลย
อืม ครับ
เพื่อที่เอามาใช้ได้เร็วหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็โอเค อาจจะทานก่อนสัก ยี่สิบสามสิบ นาที แล้วก็สามารถออกกำลังกายหรือว่าวิ่งได้ละนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็ถือว่าใกล้สะดวก
ครับ ครับ อาจารย์ต้นครับ
นะ
กินเอาอิ่ม หรือว่ากินเอาจุก หรือว่ากินแค่แบบเบา ๆ
<laughs> อ่า อันนี้คือถ้า ถ้าถามว่าจริงๆโดยหลักก็คือเราแค่รองท้อง จริงๆเราเรา
อ๋อ
เราใช้ว่ารองท้องนะครับ
โอเค
ให้อย่างน้อยเราก็ออกกำลังกายได้ต่อเนื่องนะครับ ลักษณะพวกนั้นครับ
ครับ ครับ ก่อนแล้ว ทีนี้ระหว่างครับ
อ่า ระหว่างถ้าเป็นเรื่องของ สิบ กิโลเนี่ย จริงๆแล้วตัวระหว่างเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเติมเต็มในเรื่องของพวกคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ แต่เราอาจจะต้องมีการชดเชยในเรื่องของน้ำนะครับ
อืม
หรือบางท่านถ้าเกิดว่าวิ่งยาวหน่อยก็อาจจะเพิ่มเติมเรื่องของเกลือแร่นิดนึง
อ๋อ
เพราะน้ำเนี่ยก็หลายท่านบอกว่าอู้เราวิ่งยัง ยังไม่ทันกระหายเลยนะ เราไม่ต้องเติมน้ำ
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วตัวน้ำเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องการวิ่งนะครับ
อ๋อครับ
ลดอุณหภูมิในร่างกายอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เรามีความทนหรือว่าความเหนื่อยที่ยืดยืดออกไปได้นะครับ
อือฮึ
ซึ่งน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าง่ายๆครับเราก็กำหนดเรื่องของเวลาแล้วกันครับก็สักประมาณ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีเราก็จิบน้ำทีใช้ผมใช้คำว่าจิบนะ
อ๋อใช้คำว่าจิบ
อ่าไม่ใช่แบบโอ้โหเป็นอึกอึกอึก
<chuckles>
แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะต้องเดินฮะเพราะเราอาจจะจุก
อา
นะครับเราก็ใช้เรื่องของการจิบนั่นคือระหว่าง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนหลังนะครับพอหลังเนี่ยหลายท่านเป้าหมายคือต้องการลดน้ำหนัก
ใช่
เพราะงั้นฉันก็อุตส่าห์มาวิ่งแล้วพอวิ่งเสร็จฉันจะไปทานอีกทำไม
นั่นน่ะสิ <chuckles>
อ่าแต่แต่ในแง่ของกลไกของร่างกายครับเวลาที่เราทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันมีตัวเซลล์หรือว่าในตัวกล้ามเนื้อที่มันโดนทำลายเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเติมเต็มในเรื่องของพลังงานเข้าไปนิดนึงครับช่วยชดเชยนิดนึงเอาไปซ่อมแซมนิดนึงนะครับหรือว่าให้พลังงานที่เผื่อเราต้องทำกิจกรรมอะไรต่อ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะถ้างั้นมันก็จะไปดึงเอาจากส่วนที่เราไม่อยากให้เขาไปดึงมาใช้อย่างเช่นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆพวกนี้
อือฮึ ครับ
แทนที่เราวิ่งไปวิ่งมาสัดส่วนหรือว่าไขมันจะลดลงกลายเป็นไปดึงเอาตัวกล้ามเนื้อมาใช้พอระยะยาวก็จะมีปัญหาอีกให้สังเกตง่ายๆเลยครับอาจารย์เต้จริงๆเวลาที่สนามวิ่งเนี่ยเราจะเห็นเลยต้องการมากๆเลยส่วนใหญ่ก็เป็นของอะไรที่อุ่นๆร้อนๆนิดนึงอ่าน้ำเต้าหู้ข้าวต้มนะพวกนี้มันจะค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทานอะไรที่มันแบบหนักๆไปหน่อยบางทีแบบพอช่วงเหนื่อยเราก็จะเหมือนกับทานไม่ลงฮะเพราะงั้นก็อาจจะต้องให้ให้คล่องคอนิดนึงนะครับแล้วก็ให้มีสัดส่วนทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งโปรตีนอะไรต่างๆนะพยายามครบทั้งหลักห้าหมู่ก็ยิ่งดีครับแต่อาจจะไม่ได้แบบทานมื้อใหญ่มากก็คือทานเพื่อที่อย่างน้อยคือเอาไปชดเชยตอนที่เราใช้งานนิดนึง
อา ใช่ อาครับ อืม อือฮึ ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยโปรแกรมในการฝึกเนี่ย โอ๊ย มีทั้งฝึกกล้ามเนื้อ มีทั้งฝึกวิ่ง
อ่าครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของ Cross Training อีก
อ่า
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเต็มหมดแล้วครับอาจารย์
ครับอาหาร ใช่ครับ แล้วก็อาหารด้วย
จะมี
อา อาหารด้วยใช่ใช่ครับ
<laughs> อาหารอีกต่างหากจะมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมเนี่ย
อ้าว นั่นแหละนี่คืออีกหนึ่งข้อครับที่เราต้องอ่า
<chuckles> อือฮึ
ให้ความสำคัญครับ เพราะเนื่องจากว่ามักจะมีความเชื่อหลาย ๆ อย่าง หรือบางคนก็มีความเคยชินครับว่า โอ้ ถ้าเราพัฒนาได้เราต้องพยายามไม่พักเลย เจ็ด วัน ก็คือวิ่งทั้งเจ็ด
<laughs>
วันเลย หรือว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเช้ากลางวันเย็นนะครับ ก็ ก็อย่างงี้ครับ ก็ใช้ว่าถามว่าจริง ๆ แล้วแต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่าพื้นฐานหรือประสบการณ์อะไรที่แตกต่างกัน หรือว่าในเรื่องของตัวระดับการซ้อม หรือว่าระยะที่มีความแตกต่างกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าเรามองถึงในแง่ของตัวสุขภาพนะครับ การพักผ่อนก็ถือว่าอีกเป็นหนึ่งปัจจัยครับ
อืม
ที่ทำให้พัฒนาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมรรถภาพเรื่องการวิ่ง
ครับ
ลดเรื่องความเสี่ยงในการเกิดการบาดเจ็บนะครับเพราะงั้นตัวหัวใจหลักอีกอันนึงก็คือเรื่องการพักผ่อนครับ
อืม ครับ
การพักผ่อนเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือเรื่องการนอน ซึ่งผมก็ต้องพูดอย่างนี้เลยครับว่าจริงๆแล้วการนอนเนี่ยหลายท่านก็บอกโอ้โหเราก็ต้องนอนเท่าไหร่ครับ ถ้าโดยทั่วไปก็ หกถึงแปด ชั่วโมงนะ อันนั้นคือเต็มที่ละนะร่างกายก็ได้ซ่อมแซมตัวเองได้เต็มที่
อืม
เวลาที่เราวิ่งเราก็สามารถที่จะวิ่งได้เต็มที่ออกกำลังกายได้เต็มที่
อือฮึ
แล้วก็การซ้อมก็เหมือนกันครับ เวลาที่เราซ้อมเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น แต่จริงๆแล้วก่อนที่ร่างกายจะแข็งแรง ร่างกายมันมีบางส่วนที่ต้องไปโดนซ่อมแซมนะ เพราะว่ามีการโดนทำลาย มีการสลายเพื่อที่จะให้แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เรามีการหยุดพัก พักโปรแกรมบ้าง มีการนอนหลับที่เพียงพอ พวกนี้มันจะช่วยเรื่องการซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูร่างกายได้ดี
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยควรจะพักสักกี่วันครับ
อ่า ในหนึ่งสัปดาห์อย่างน้อยที่สุดก็คือหนึ่งวัน
อืม
หนึ่งวันนะครับ ที่แบบพักจริงๆนะครับ อ่า ไล่แบบพักจริงๆเลย คือไม่ทำอะไรเลย เพราะไอ้บางวันที่เราพักเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่พักแต่เราปรับเปลี่ยนกิจกรรมอื่น หรือว่ามีกิจกรรมทางกายที่เพิ่มขึ้น อาจจะวันนี้เดินมากขึ้น อะไรลักษณะพวกนั้นนะครับ แต่หนึ่งวันเนี่ยควรต้องเป็นพักเลยนะครับ ให้พักเลย
ครับเพื่อที่จะทำให้ง่ายต่อการที่จะปฏิบัติตัวหรือว่าฝึกซ้อมอย่างที่อาจารย์ต้นแนะนำเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เราได้จัดทำเป็นตารางในการฝึกซ้อมขึ้นมา
อาครับ
ซึ่งเราก็จะแจกให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านได้ลองนำไปใช้
ครับ ครับผม ครับ
ครับ อาจารย์ต้นลองพูดถึงตัวตารางฝึกซ้อมนี้สักนิดนึงไหมครับ
อ่าตัวตารางเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเราต้องผ่านมาแล้วครับ หมายถึงว่าต้องวิ่งผ่านมาแล้ว สิบ กิโล คือวิ่งผ่านมาแล้วอย่างน้อย สองสาม ครั้งนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะอยู่ประมาณ สอง เดือนหรือว่า แปด สัปดาห์นะครับถ้ายังทำอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วน่าที่จะได้ถึงครับ คือไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงอ่าสิบ
หนึ่งชั่วโมง ครับ
กิโลนะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราได้เทคนิคทั้ง ห้า ในการพิชิต sub one จากอาจารย์ต้นแล้วครับ หลักการก็คือถ้าทำตามตารางฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องและที่สำคัญอย่าใจร้อน sub one ทำได้แน่นอน วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ต้น ดรชลชัย อานามนาถ จากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างสูงครับ ในโอกาสหน้าคงจะได้คุยกับอาจารย์ต้นอีกครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับรายการ Well-Being สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้กับผมอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้องในทุกแพลตฟอร์มของ Mahidol Channel ในครั้งหน้าเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามนะครับ วันนี้ผมอาจารย์เต้และอาจารย์ต้นต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Well-Being สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Joox ดำเนินรายการโดยอาจารย์เต้ระพีบุญเปลื้อง